Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอมาพบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเปิดหนังสือ Grammar Clever English 3 นะคะ ไปที่หน้า 44 ได้เลยค่ะ เล่มนี้ค่ะลูก เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า Grammar Clever English 3 นะคะ เปิดไปที่หน้า 44 ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อ verb to have กันค่ะนักเรียน verb to have ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราพบเจอบ่อยมากเลยใช่ไหมลูก verb to have เนี่ยอยู่ในรูปที่แสดงถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน มีทั้งสองคำเนี่ยก็คือ have ที่กับ has ใช่ไหมคะ ที่แปลว่ามี อันนี้อยู่ในรูปของ present simple tense ก็จะเป็น have กับ has นะลูกนะ ที่แปลว่ามี วิธีการใช้ have กับ has จะต่างกันอย่างไรดูได้อย่างง่าย ๆ เลย เขาแบ่งมาให้นักเรียนเป็นสองฝั่งเห็นไหมลูก ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาเขียนว่า I you we they คำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ I you we they คำนามพหูพจน์ต่างๆ ใช้คำว่า have ค่ะนักเรียน ส่วน he she it คำนามเอกพจน์เนี่ยจะใช้คำว่า has นั่นเองค่ะ หลักการใช้มีแค่นี้เลยลูก อย่างง่ายเลย เวลาดูที่ไหน ดูที่ประธานค่ะ ตัวที่เราไว้ด้านหน้าคำว่า have หรือคำว่า has นั่นเอง เราถึงจะรู้ว่าจะต้องใช้ have หรือว่าใช้ has นะคะอ่ะเราลองมาดูกันดีกว่า ด้านล่างนะคะลูกเขาบอกว่า translate into Thai ให้แปลเป็นภาษาไทยนั่นเองอ่ะข้อแรก Pam has two cats. Pam has two cats. cat cat แปลว่าแมวใช่ไหมคะ แต่ว่ามีแค่ตัวเดียว แต่ด้านหน้ามีตัวเลขด้านหลังเติม s ก็แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวก็จะเป็น Pam has two cats. Pam มีแมวสองตัวนั่นเองค่ะ ถัดมา I have one car. I have one car. มีอะไรลูก car car รถยนต์นั่นเองค่ะ มีกี่คัน มีรถยนต์หนึ่งคันค่ะ โอเค ถัดมาในข้อที่ 3 They have big house. They have big house. พวกเขามีบ้านหลังใหญ่ กี่หลังลูก หลายหลังเลยใช่ไหมคะ เพราะว่า house เติม s นั่นเองค่ะ ถัดมา Students have homework. Students have homework. นักเรียนมีอะไรลูก homework แปลว่าการบ้านนั่นเองค่ะ นักเรียนหลายคนเนี่ยมีการบ้านนั่นเองค่ะ ถัดมา The hens have many eggs. The hens have many eggs. แปลว่าอะไรลูก hen hen แม่ไก่ใช่ไหมคะ egg egg ไข่นั่นเองค่ะ ก็แปลว่าแม่ไก่หลายตัวมีไข่หลายใบนั่นเอง โอเค ถัดมาดูหน้า 45 กันดีกว่า เขาบอกว่า fill in the blank with have or has นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเติม have กับ has ลงไป ยังจำวิธีการได้อยู่ไหม ดูหน้า 44 สิ ให้ทำยังไงนะ ให้ดูด้านหน้าใช่ไหมคะ ช่องว่างว่าจะต้องเติม have หรือ has ถ้าเป็นเอกพจน์เติม has ถ้าเป็นพหูพจน์เติม have นั่นเองค่ะเอามาดูกัน ข้อที่ 1 The hens จุดจุด eggs อ่ะ คุ้นๆไหม เหมือนเพิ่งแปลกันไปหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น The hens have eggs นั่นเองค่ะ The hen have eggs แม่ไก่หลายตัวมีไข่หลายฟองหลายใบนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 2 The students อ่ะ คุ้นๆไหมเหมือนทำเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมลูกนะ The students have homework นั่นเองค่ะ นักเรียนหลายคนมีการบ้าน ถัดมา I ใช้กับอะไรนะ I have two brothers นั่นเองค่ะ B R O T H E R brother แปลว่าพี่ชายน้องชายนั่นเอง ฉันมีพี่ชายน้องชายทั้งหมด 2 คนด้วยกัน ถัดมาข้อที่ 4 she จุดจุด a white rose a white rose แปลว่าอะไรลูก ดอกกุหลาบสีขาวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น she ใช้กับอะไร has ค่ะ She has a white rose หล่อนเนี่ยมีดอกไม้สีขาวหนึ่งดอกด้วยกัน ถัดมาข้อที่ 5 A car จุดจุด four wheels A car งงไหมด้านหน้า ด้านหน้ามีคำว่า a ที่เป็นเอกพจน์แต่ด้านหลังเติม s ใช่ไหมแล้วก็มีคำว่า four เพราะฉะนั้นดูตรงไหนลูก ดูด้านหน้านะคะ อย่าสับสนนะคะ A car ต้องเป็น has ค่ะ A car has four wheels รถหนึ่งคันเนี่ยมีสี่ล้อด้วยกันนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 6 A bird จุดจุด two wings A bird จุดจุด two wings เหมือนจะหลอกเหมือนข้อ 5 เลยใช่ไหมลูก แต่เราต้องดูด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้น a bird เติม has ค่ะ A bird has two wings นกมีปีก 2 ปีกนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 7 They จุดจุด many friends They จุดจุด many friends เขาเนี่ยมีเพื่อนหลายคน เพราะฉะนั้นใช้ have ค่ะ ใช้ have พวกเขา พวกเขา they เห็นไหม T H E Y they พวกเขาหลายคนนั่นเอง ถัดมาพิมพ์จุดจุด a white cat พิมพ์จุดจุด a white cat พิมพ์เนี่ยมีแมวสีขาว ต้องรู้ก่อนว่าพิมพ์เนี่ยมีกี่คน พิมพ์เป็นแค่ชื่อคน มีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นหนึ่งคนก็จะต้องเป็นเอกพจน์นั่นเอง แล้วก็จะตอบเป็นพิมพ์ has a white cat นั่นเองค่ะ พิมพ์มี แมวสีขาวหนึ่งตัวนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 9 you จุดจุด beautiful flowers ใช้อะไรลูก you ใช้ have นั่นเองค่ะ You have beautiful flowers นั่นเองค่ะ คุณมีดอกไม้แสนสวยนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 10 แล้วค่ะ He ใช้อะไรลูก A big robot. He has ค่ะ He has a big robot นั่นเองค่ะ เขาเนี่ยมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่หนึ่งตัวนั่นเอง Robot แปลว่าหุ่นยนต์นะคะนักเรียน ถัดมาข้อที่ 11 ค่ะ มานี มานี มานีมานะปิติชูใจ ใครเคยได้ยินมั่ง เป็นอยู่ในหนังสือเล่มภาษาไทยใช่ไหมคะนักเรียน แต่อันนี้มานีมีมากี่คน มีมาแค่คนเดียวนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นมานีใช้ has ค่ะ มานี has good friends. มานีเนี่ยมีเพื่อนที่ดีนั่นเองค่ะ มีกี่คนลูกเพื่อนของเขา หลายคนเลยใช่ไหม เพราะว่า friends เติม s นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อ 12 The house the house อะไรลูก จุดจุด many rooms. The house house เติม s ไหม ไม่เหมือนตอนที่แปลในหน้า 44 หรือเปล่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น house อันนี้เป็นเอกพจน์ใช้ has ค่ะ The house has many rooms. บ้านหลังเนี่ย บ้านหลังหนึ่งเนี่ย มีหลายห้องนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 8 I จุดจุด a new watch. I ใช้อะไรลูก I เติม have ค่ะ I have a new watch. อาถามก่อน W A T H oh sorry W A T C H watch เนี่ยแปลว่าอะไรลูก แปลว่านาฬิกาข้อมือนะคะนักเรียน ไม่เหมือน clock นะ clock เนี่ยจะเป็นพวกนาฬิกาตั้งนาฬิกาแขวนเนี่ยใช้คำว่า clock C L O C K นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็น watch เนี่ยจะเป็นนาฬิกาข้อมือแบบนี้นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 14 we จุดจุด a big school. We อะไรลูก We have ค่ะ เพราะว่า we แปลว่าพวกเรานั่นเอง We have a big school. พวกเรามีโรงเรียนหลังใหญ่นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ 15 Thailand จุดจุด beautiful beach. Thailand มีทั้งหมดเท่าไหร่ มีทั้งหมดกี่ประเทศ มีแค่หนึ่งประเทศเท่านั้นนะลูกนะ เพราะฉะนั้นจะเป็น Thailand has beautiful beach นั่นเองค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีทะเลที่สวยงามนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน เรื่อง have has อาขอทวนหน่อย have ใช้กับอะไรลูก ใช้กับ I you we they คำนามพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ดูตรงไหนจ๊ะ ดูด้านหน้านะคะ นักเรียนด้านหน้า have has นะลูกนะ ไม่ดูด้านหลังนะ ด้านหลังตัดทิ้งไปได้เลย ดูแค่ด้านหน้าอย่างเดียวพอ ถัดมาอันที่สองคือเรื่องของ has has ใช้ยังไง ใช้กับ He, she, it คำนามที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ เหมือนกันดูเหมือนกันเลยก็คือดูด้านหน้าก่อนที่จะเติมนั่นเองค่ะนักเรียน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ Thank you for your attention ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะนักเรียน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะใน Google Form ด้วยนะลูกนะ อย่าลืมนะคะนั้นมีคะแนนนะลูกนะคุณครูจะเอามากรอกใส่ในช่องคะแนนเก็บของนักเรียนนะคะ ก็ทำกันให้ครบทุกอันนะคะ ที่คุณครูใส่เอาไว้นะคะลูกนะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย